สวัสดีค่ะ ครูรุ่งทิพย์ธรรมนามค่ะ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Occupation Occupation แปลว่าอะไรคะ นักเรียนลองสังเกตภาพด้านล่างนะคะ ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อาชีพนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอาชีพในภาษาอังกฤษ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาคุณครูขอชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะว่านักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วจะได้รับอะไรไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถบอกความหมายเกี่ยวกับอาชีพได้ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับอาชีพได้ Let's start with the vocabulary. ไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ เรานะคะมาทายคำศัพท์นะคะจากประโยคที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็พร้อมกับรูปภาพประกอบนะคะ A person who fixes teeth. A person who fixes teeth. คนที่ซ่อมแซมฟันนะคะ คนที่ซ่อมแซมฟันให้เรา Who is he? เขาเป็นใครคะ Dentist. Dentist. Dentist แปลว่าอะไรคะ ทันตแพทย์นะคะ The second word. A person who raises fruit crops, poultry, or livestock. ผู้ที่ raises field crops นะคะ แปลว่าปลูกพืชไร่ ผู้ที่ปลูกพืชไร่ poultry เลี้ยงเป็ดไก่ livestock นะคะ ปศุสัตว์นะคะ ปศุสัตว์ในที่นี้คือ เลี้ยงหมู เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ หรือว่าเลี้ยงแกะนะคะ เป็นต้น ผู้ที่ปลูกพืชไร่ เลี้ยงเป็ดไก่ หรือว่าทำปศุสัตว์นะคะ Who is he? เขาเป็นใคร He is a Farmer นะคะ Farmer แปลว่าอะไรคะ ชาวนาค่ะ A person who cooks foods and creates the menus for the customers. ผู้ที่ทำอาหารและรังสรรค์เมนูหรือว่าสร้างสรรค์เมนูให้กับลูกค้านะคะ Who is he? เขาเป็นใครคะ He is a chef. Chef แปลว่า หัวหน้าพ่อครัวนะคะ A person who takes people in a car to the place they want to go to in return for money. คนที่รับคนนะคะเข้ามาในรถ และก็ไปส่งนะคะยังสถานที่ที่เขาอยากจะไป และก็ได้รับเงินเป็นค่าตอบแทนนะคะ Who is he? He is a taxi driver. Taxi driver แปลว่าอะไรคะคนขับแท็กซี่นั่นเองนะคะ A person who delivers mails to the people for whom the letter is written. คนที่ส่งจดหมายให้กับบุคคลที่มีชื่อจ่าหน้าซองนะคะ Who is he? He is a postman. Postman. Postman แปลว่าอะไรคะบุรุษไปรษณีย์นะคะ A person who catches robbers and saves people from danger. คนที่ catches จับ robbers โจร saves ช่วยเหลือ danger อันตราย คนที่จับโจรและช่วยเหลือผู้คนจากอันตราย Who is he? He is a policeman. Policeman หรืออีกหนึ่งคำคือคำว่าอะไรคะ Police officer นะคะ Policeman กับ police officer มีความหมายเหมือนกัน คือหมายถึงตำรวจนะคะ A person who is skilled of tools and repairs machinery. บุคคลผู้ที่ skill of tools แปลว่ามีความชำนาญ หรือมีทักษะในการใช้เครื่องมือ Repairs machinery แปลว่า ซ่อมเครื่องจักรกลนะคะ แปลรวมๆหมายถึงบุคคลผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือและซ่อมเครื่องจักรกล Who is he? He is a mechanic. Mechanic Mechanic แปลว่าอะไรคะแปลว่าช่างนะคะ ช่างในที่นี้หมายรวมถึงสารพัดช่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ ช่างซ่อม ช่างกลนะคะ เป็นต้น A person who treats sick people. บุคคลที่ treats แปลว่ารักษา sick people แปลว่าผู้ป่วย คนที่รักษาผู้ป่วย เป็นใครกันคะ Who is she? She is a doctor. Doctor แปลว่าอะไรคะคุณหมอนะคะ A person who saves people from fire. บุคคลที่ saves แปลว่าช่วยเหลือ fire อัคคีภัยหรือไฟไหม้นะคะ บุคคลที่ช่วยเหลือผู้คนจากอัคคีภัยหรือไฟไหม้ Who is he? He is a fireman. Fireman หรืออีกหนึ่งคำคือคำว่า firefighter นะคะ firefighter กับ fireman ความหมายเดียวกัน หมายถึง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั่นเองค่ะ A person who brings the food to the customers. คนที่นำอาหารไปให้ลูกค้านะคะ คนที่นำอาหารไปให้ลูกค้า Who is she? She is a waitress. Waitress แปลว่าอะไรคะบริกรหญิงหรือว่าพนักงานเสิร์ฟหญิงนั่นเอง ถ้าเป็นบริกรชายหรือพนักงานเสิร์ฟชาย เราจะออกเสียงว่ายังไงคะ waiter นะคะ waiter นะคะคนนี้นะคะจะคุ้นเคยกันดีเลยนะคะ A person who teaches students. บุคคลที่ทำการสอนใครคะ บุคคลที่สอนใครคะสอนนักเรียนนะคะ Who is she?
She is a teacher. Teacher แปลว่าอะไรคะคุณครูนะคะอาชีพนี้นะคะถือเป็นอาชีพที่ท้าทายนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ มาดูกันว่าเป็นอาชีพอะไรนะคะ A person who flies airplanes คนที่ขับเครื่องบินนะคะ Who is he? He is a pilot. Pilot Pilot แปลว่าอะไรคะแปลว่านักบินนั่นเองนะคะ A person who makes bread and cakes. คนที่ทำขนมปังและก็เค้กนะคะ ใครคะ Who is he? He is a baker. Baker แปลว่าอะไรคะ คนทำขนมปังนั่นเองนะคะนี่ก็ถือเป็นหนึ่งอาชีพใฝ่ฝันของใครหลายๆคนอีกเหมือนกันนะคะ เรามาดูว่าเป็นอาชีพอะไรนะคะ A person who builds buildings. คนที่สร้างตึกสร้างอาคารนะคะ Who is he? He is an engineer. Engineer. Engineer แปลว่าอะไรคะวิศวกรนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ในส่วนของคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบเกี่ยวกับอาชีพ ว่ามีวิธีการถามและการตอบอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ถ้าเราจะถามว่า เขาหรือหล่อนทำงานอะไร เราสามารถถามได้ดังนี้ค่ะ What does he or she do? What does he or she do? ถ้าคนที่เราจะถามถึงเป็นผู้ชายเราใช้ he แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้ she การตอบก็ง่ายๆเลยนะคะ ถาม he ก็ตอบ he ถาม she ก็ตอบ she นะคะ What does he or she do? He or she is a ตามด้วยคำศัพท์อาชีพ หรือ he or she is an ตามด้วยคำศัพท์อาชีพนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราตอบนะคะ มีทั้ง a แล้วก็ an เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่า a แล้วก็ an เนี่ยมีหลักการใช้แตกต่างกันอย่างไร และเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าคำศัพท์คำไหนที่จะต้องนำหน้าด้วย a และคำศัพท์คำไหนที่จะต้องนำหน้าด้วย an เรามาดูหลักการใช้ a และ an กันเลยค่ะ An นะคะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u และคำนั้นต้องออกเสียงสระด้วย เช่น an engineer, an artist ส่วน a นะคะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่เหลือทุกตัวนะคะ พยัญชนะที่เหลือคือ ไม่นับรวม a e I o u นะคะ นอกนั้นคือถือเป็นพยัญชนะหมดเลย ตัวอย่างเช่น a teacher, a nurse, a doctor เป็นต้นค่ะ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างนะคะ เกี่ยวกับการถามและการตอบในเรื่องของอาชีพเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ ถ้าเราจะถามว่า คุณครูทำอะไร นักบินทำอะไร ตำรวจทำอะไร หรืออาชีพนั้นๆทำอะไร เราจะสามารถถามได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ What does ตามด้วยคำศัพท์อาชีพ ตามด้วย do นะคะ เวลาเราตอบนะคะ เราก็ขึ้นต้นด้วย a หรือ an นะคะ ซึ่งการใช้ a และ an นะคะ คุณครูได้อธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ What does teacher do? What does teacher do? A teacher teaches students. What does engineer do? What does engineer do? An engineer builds buildings นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ What does she do? What does she do? หล่อนทำงานอะไร She is a teacher. She is a teacher. หล่อนเป็นคุณครู What does teacher do? What does teacher do? คุณครูทำอะไร A teacher teaches students. A teacher teaches students. คุณครูสอนนักเรียน นี่เป็นตัวอย่างประโยคคำถามและการตอบนะคะ ตามโครงสร้างที่เราเรียนไปข้างต้นแล้วนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ และนำไปส่งคุณครูประจำวิชาในวันเปิดภาคเรียนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากบทเรียนนี้ ไม่มากก็น้อย และคุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ